รู้หรือไม่ตอนก่อสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมีการวางศิลาฤกษ์ลงไปด้วยและเขาจารึกข้อความว่าอะไรคลิปนี้มีคำตอบในวันที่ 24 มิถุนายน ปี 2482 มีการจัดงานวันชาติขึ้นครั้งแรกและในงานนี้ก็มีรัฐพิธีก่อฤกษ์อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตรงบริเวณถนนราชดำเนินโดยศิลาฤกษ์นี้จารึกด้วยข้อความว่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนายพลตรีหลวงพิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีได้ก่อฤกษ์เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2482 ศิลาฤกษ์นี้บรรจุในหีบดีบุกและฝังอยู่ใต้อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยส่วนตัวอนุสาวรีย์ก่อสร้างเสร็จภายใน 1 ปีและมีพิธีเปิดในงานวันชาติ 24 มิถุนายน ปี 2483 ชวนสัมผัสบรรยากาศงานวันชาติแบบจัดเต็มในงานสโมสร Silpawattanatham สเปเชียล 24 มิถุนายนวันมหาศรีสวัสดิ์พลวัตวันชาติ 21-22 มิถุนายน 2567 เวลา 10:30 น.ถึง 18:30 น.ที่มติชนอะคาเดมี่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Silpawattanatham